ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก
กลับสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ ช่วงเมื่อกี้นะคุณผู้ชมเราได้พูดถึงเรื่องนางงามกันไปแล้ว ในเบรกนี้ก็พลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยสมัยนี้นะคะ สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องสุขภาพดีด้วยค่ะ และในฐานะนะคะที่เป็นนางงามแล้วก็เป็นนักกีฬาโดยส่วนตัวเนี่ยชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว วันนี้นะคะ วิวจะมาแนะนำท่าออกกำลังกาย 5 ท่าง่าย ๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำตามได้เลยค่ะ ง่าย ๆ แน่นอน เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยดีกว่าค่ะท่านี้นะคะเหมาะกับสาวๆที่แบบว่าอยากใส่แขนกุดนะคะ แล้วก็มีลายกล้ามเนื้อนิดๆนะคะ สาวหุ่นสวยอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องมีกล้ามนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้เห็นความแข็งแรงค่ะท่านี้เลยค่ะเหมาะมากท่าวิดพื้นนั่นเองค่ะทำง่ายๆเลยนะคะท่านี้นะคะได้ทั้งแขนนะคะ แล้วก็หน้าอกค่ะท่านี้ค่ะวิธีทำก็คือตั้งมือทั้งสองข้างขึ้นมานะคะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แบบอย่างนี้และความกว้างนะคะ เท่าระดับไหล่ประมาณนี้นะคะ ความกว้าง และหลังจากนั้นค่ะก็ชันเข่าขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะคุณผู้ชมทำทั้งหมดนะคะ10 ครั้งค่ะ3เซตค่ะนี่ก็ได้เลยกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าเกิดอยากเพิ่มความยากนะคะ ก็คือเอามือนะคะทำเป็นสามเหลี่ยมและเอามาใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่าเมื่อกี้นะคะ ได้กล้ามเนื้อแขนกันแล้วคุณผู้ชม แขนอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องได้ขาด้วยค่ะท่านี้ค่ะ เรียกว่าท่าเล็กลังชค่ะท่านี้นะคะสาวๆเหมาะเลยกับที่แบบว่าอยากใส่ขาสั้นและขาแบบเรียว สวยเหมือนนางแบบค่ะ เพราะท่านี้นะคะ ได้กล้ามเนื้อนะคะ ทั้งขาด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ก้นค่ะ วิธีทำท่านี้นะคะ ก็ง่าย ๆเลยค่ะก้าวขานะคะที่ถนัดมากที่สุดก้าวไปข้างหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขาขวานะคะ หรือขาซ้ายก็ได้ แล้วก็ย่อตัวลงค่ะ ย่อตรงๆนะคะ และเก่งหน้าท้อง เท่านี้แหละค่ะ นับ1ทำทั้งหมดนะคะ10 ครั้งค่ะ สลับข้างกันนะคะ3เซตค่ะ แล้วก็ในการย่อนะคะ ต้องพูดนิดนึงย่อเท่าที่เราไหวเท่านั้นค่ะ จะได้ไม่บาดเจ็บหัวเข่าและหลังค่ะ ท่าต่อมาเลยดีกว่าคุณผู้ชมท่า side plank นั่นเองค่ะท่านี้นะคะได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างแบบเต็มๆเลยเหมาะเลยสาวๆที่อยากเอวคอดนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงค่ะทำวิธีง่ายๆนะคะทำตามดูเลยค่ะท่านี้นะคะก็คือนอนตะแคงไปด้านข้างนะคะตั้งศอกเป็นมุมฉากแบบอย่างนี้ค่ะ มือวางไปที่ลำตัวนะคะและยกตัวขึ้น ท่านี้นะคะยกตัวค้างไว้นะคะ10 วินาทีทั้งหมด3 ครั้งค่ะต้องบอกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมต้องเกร็งหน้าท้องค่ะแล้วก็ตาต้องมองตรงนะคะถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะบาดเจ็บตรงหัวไหล่ได้ค่ะ ท่าเมื่อกี้นะคุณผู้ชมก็ได้แล้วนี่ค่ะกล้ามเนื้อท้องด้านข้างค่ะท่าต่อมาค่ะท่าครันช์ค่ะท่านี้นะคะได้กล้ามเนื้อท้องด้านหน้าค่ะส่วนบนได้เต็มๆเลยเหมาะเลยกับสาวๆเนี่ยที่อยากแบบหน้าท้องแบนราบเซ็กซี่มีลายกล้ามเนื้อนิดๆค่ะก่อนที่จะทำท่านี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกนิดนึงว่าต้องมีพื้นปูรองแบบนี้นะคะหรือว่าหาผ้าปูที่นอนก็ได้ค่ะหรือว่าผ้าห่มเนี่ยมาปูไว้เพื่อกันอาการเจ็บหลังนั่นเองค่ะและท่านี้นะคะทำง่ายๆคือการนอนลงนะคะแบบตรงๆชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะมือแตะบนศีรษะนะคะแบบอย่างนี้แล้วหน้า มองตรงนึกง่ายๆเลยค่ะนึกถึงหน้าคนที่เรารักค่ะจะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายค่ะและหลังจากนั้นเราก็พยายามยกตัวขึ้นมาให้ไหล่นะคะเหนือขึ้นจากระดับพื้นนิดนึงค่ะเท่านี้ละค่ะก็นับ1ค่ะท่านี้นะคะทำทั้งหมด10 ครั้งค่ะ3เซตค่ะแล้วต้องพูดนิดนึงนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยพยายามจะเหวี่ยงตัวขึ้นมาเพื่อให้แตะเข่าให้ได้ต้องระวังนะคะอาจจะบาดเจ็บหลังก็ได้ค่ะ ท่าต่อมานะคะท่า tricep dip นั่นเองค่ะท่านี้นะคะนี่เลยค่ะเหมาะเลยสาวๆที่กลัวแบบแขนย้อยแขนหย่อนยานท่านี้ช่วยได้อย่างแน่นอนค่ะได้ทั้งกล้ามแขนเนื้อด้านหลังนะคะแล้วก็หัวไหล่แล้วก็หลังค่ะทำง่ายๆนะคะเพียงมีเก้าอี้แค่ตัวเดียวแต่ต้องพูดนิดนึงว่าเก้าอี้ตัวนี้ต้องมีความแข็งแรงไม่มีล้อนะคะแล้วก็สามารถรับน้ำหนักตัวเราได้นั่นเองค่ะวิธีทำนะคะนั่นก็คือใช้เก้าอี้1ตัว แล้วขณะที่ทำก็คือใช้มือทั้งสองข้าง วางไว้ที่ข้างก้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ย่อตัวลง แล้วก็ดึงตัวขึ้นนะคะ นับ1ค่ะทำทั้งหมดนะคะ10 ครั้งค่ะ3เซตค่ะและต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะท่านี้นะคะเวลาเราลงไปเนี่ยต้องเกร็งหน้าท้องนะคะลำตัวตรงๆเลยค่ะถ้าไม่อย่างนั้นนะคะอาจจะบาดเจ็บหลังและหัวไหล่ได้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายนะคะแบบง่ายๆ5ท่าค่ะคุณผู้ชมสามารถทำตามวิวได้เลยค่ะเมื่อกี้นะคะหลังจากที่แบบยกเวทออกกำลังกายกันแบบเหน็ดเหนื่อยกันแล้วเราต้องเอาส่วนนี้ ไปใช้พลังงานนิดนึงค่ะเห็นพี่โจบอกว่าจะพาวิวไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายอะไรคะคนเป็นเกาต์สงสัยอยู่เนี่ยต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวดิ
อ๋อลอง
ก่อนต่อยกันเขาต้องเคารพกันก่อน
ศอกขวาเข่าขวา
นี่
1 2 ศอกขวาเข่าอุ้ย ผิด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  ไม่ตั้งใจ